เฮ้ย ห้ามกล นอนทับแขนอะใครเคยนอนทับแขนท่านี้มั้ง แล้วก็ตื่นเช้ามาก็เป็นเป็นเหน็บอะยกแขนไม่ขึ้น <laughs> ห้ามกลลูก ไม่เอา เดี๋ยวโตมาหนูจะกลดังกว่านี้ น้องพันธุ์อะไรน้องพันธุ์ลาบราดอร์เนาะลาบราดอร์รีทรีเวอร์นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หนูเฮ้ย นอนขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะลูกเอ้ย ไคเลอร์มีความหมายหรือเปล่า น้องไคเลอร์มีความหมายว่ายังไงนะมีใครจำได้บ้าง เป็นน้องหมาส่วนตัวหรือ เค ไน เป็นน้องหมาส่วนตัวเนาะ เป็นน้องหมาส่วนตัวนะครับ แล้วน้องก็จะฝึกเป็น Rescue เนาะเป็น Rescue Dog เนาะก็จะเป็นสุนัขค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยนี่แหละ ที่น้องแนวน้องจิ๋ว เขาเป็นนี่แหละก็เป็นน้องหมาส่วนตัวเนาะแล้วก็มาฝึกฝึกเขาให้ ให้ทำงานเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม วันนี้พาไปสวัสดีป้าดำมาเนาะตรงนี้ เนาะ พาไปฝากเนื้อฝากตัวกับป้าดำมาแล้ววันนี้ ไปแนะนำไปแนะนำตัวให้ป้าดำนะป้าดำก็บอกอุ้ยมัน ไม่ใช่ไม่ป้าดำไม่ใช่ไม่ใช่นี่นะป้าดำคือคนนะทุกคนเดี๋ยวเบรกก่อนป้าดำคือคนนะไม่ใช่แนวนะ นี่ไงนี่ก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ คอยช่วยนะคอยช่วยคอยช่วยพี่เขา เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวเขาก็จะพร้อมที่จะแบบ แปะมือกับพี่เขาตลอดนะถ้าพี่เขาเป็นอะไรขึ้นมาเนาะเขาจะแปะมือนะเปลี่ยนคอยเปลี่ยนพี่ทำในการทำงาน จะได้แบบ save เขาด้วย การ save ทั้งสองแหละตัวหนึ่ง ไม่พร้อมก็ต้องเอาอีกตัวหนึ่งไปนะครับ ตอนนี้ก็ถามว่าเรื่องฝึกไหมมันเป็นการฝึกเข้า โซเชียลนะฝึกเข้าสังคมฝึกเข้า รถอาคารสิ่งของที่ต่ำที่สูงในนงในน้ำที่แคบที่มืดแต่ที่ที่ที่เขาต้องการ สุนัขในการค้นหานะเขาเขากล้ามุดเลอะเรื่องตรงแกก่อนลูก